เดี๋ยวโจทย์ข้อถัดไปอ่ะผมจะลองไปเอาอันนี้มาให้ดูนะ โจทย์ที่มันต้องมายุ่งกับพวกของแข็งของเหลวอ่ะ คือโจทย์แบบตอนเด็กๆที่เราทำกันนะที่ว่าเอาน้ำร้อนน้ำเย็นผสมกันแล้ว สุดท้ายน้ำมันจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยจริงๆมันก็วิเคราะห์แบบนี้ได้นะ วิเคราะห์ด้วยสมดุลพลังงานแบบนี้ได้แหละแต่ว่า เดี๋ยวลองดูโจทย์ที่เราไปดึงมาจากหนังสือก่อนแล้วกันนะ ลืมไปละข้ออะไรนะเอา87ก่อนนะ87ผมเลือกอะไรมาบ้างนะ87ใช่ไหม โอ้87นี่มันดูฮาฮาดีแต่ผมยังทำไม่เป็นเลยนะเดี๋ยวลองอ่านโจทย์ก่อนนะ87คือถ้าอยู่ไปตบใครสักคนหนึ่งนะ หรือว่าคุณถูกตบเนี่ยนะ คุณจำได้ใช่ไหมมันจะรู้สึกว่าแบบหน้าร้อนเผาๆมันถูกเผาอะไรอย่างเงี้ยนะ สมมุติว่าคุณมี โอกาสอันไม่น่า อภิรมย์เท่าไหร่นะครับ โชคร้ายไปโดนใครตบมาสักคนหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ ทำให้ อุณหภูมิของบริเวณที่คุณถูกตบเนี่ย สูงขึ้น 2.4 องศาเซลเซียสนะครับ สมมุติว่า มือที่มาตบเราเนี่ยนะครับมันมีมวล 0.9 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ เฮ้ยมันทำไมต้องมีอันนี้ด้วยวะ มวลของมือที่ถูกตบ แล้วก็ หน้าเราเนี่ย กับ เดี๋ยวนะเอาใหม่นะ มวลของมือที่มาตบหน้าเราเนี่ยนะมีมวล 0.9 กิโลกรัม โอ้ยมือคุณนี่หนักเกือบกิโลเลยเหรอวะ มันมืออะไรวะเนี่ย มือเราหนักประมาณนี้ครับ 0.9 กิโลกรัม แต่ว่ามี 0.15 กิโลนะครับที่ 0.15 กิโลนะครับของเนื้อเยื่อ บนหน้านะครับแล้วก็บนมือเนี่ยที่ ถูกกระทบโดยเหตุการณ์นี้นะครับ ให้ประมาณว่า ความเร็วของมือ ก่อนที่จะถูกตบเนี่ยนะครับเป็นเท่าไหร่ ให้สมมุติว่า specific heat คือความร้อนจำเพาะนะครับของเนื้อเยื่อคือของเนื้อเยื่อในมือในหน้าเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 3.8 มีใครเซียน static บ้างเหรอวะ ไอเนี่ยมันน่าจะไปเกี่ยวกับเรื่อง ความเร็วเหรอ ความเร็วนี่ต้องไปเกี่ยวกับเรื่องพลังงานจลน์ใช่ไหม1/2 mv กำลังสองใช่ไหมอันนี้คือพลังงานจลน์ใช่ไหม อ๋อโอเคก็คือไอ้พลังงานที่เกิดขึ้นน่ะก็คือพลังงานจลน์จากไอ้มวลเนี่ยครับมวล 0.9 กิโลนี่แหละเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เขาถามนะว่าความเร็วที่ตกมาเนี่ยความเร็วเท่าไหร่ แต่ว่าไอ้ มวลที่มันร้อนขึ้นน่ะมวลที่มันร้อนขึ้น 2.4 องศานี่คือมวลแค่นี้ โอเคไหมแล้วก็ความร้อนจำเพาะถ้าคุณรู้ค่าความร้อนจำเพาะของน้ำนะ ความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับเท่าไหร่นะ 4.187 ใช่ไหม ไอ้ความร้อนจำเพาะของเนื้อเราอะของเนื้อในมือเราในทิชชู่ในมือเราเนี่ยเนื้อเยื่อเนี่ย ก็ใกล้เคียงกับน้ำใช่ไหมเพราะว่า ส่วนประกอบส่วนใหญ่ของร่างกายมนุษย์ก็ 70% ก็เป็นน้ำอ่ะเพราะฉะนั้น ค่าความร้อนจำเพาะใกล้เคียงกับค่าของน้ำมันก็สมเหตุสมผล ทำไหมข้อนี้เอาไหม เนี่ยโจทย์ของเซงเกลมันจะประมาณนี้ครับชอบเอาเหตุการณ์ที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน มาคิดเป็นโจทย์ อย่างข้อเมื่อกี้มันก็ชัดเจนใช่ไหมคือถ้าเป็นเราเด็กๆเราก็คิดว่าเปิดพัดลมทิ้งไว้ในห้องเดี๋ยวมันน่าจะเย็นใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับมันเป็นการเติมพลังงานเข้าห้องตลอดเวลาเลยมันกลายเป็นว่าห้องเรากลับร้อนขึ้นต่างหากนะครับ เอาตกลงทำไหมข้อนี้ กับอีกข้อหนึ่งคือ88อ่ะ88คือ โจทย์ข้อนี้อันนี้คือเหมือนเอา ลูกปืนน่ะลูกปืนทองเหลืองน่ะ brass ball ร้อนๆนะครับวิ่งไปชุบแข็งในน้ำอุณหภูมิ50ขึ้นมาแล้วมันก็จะกลายเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะเขาให้คำนวณหาว่า ไออัตราการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นตอนที่ลูกเหล็กมันวิ่งลงไปในบ่อน้ำมันเป็นเท่าไหร่นะครับ หรือจะทำทั้งสองข้อเลยไหม ไอ้เงียบๆนี่คืออะไรว่าอยู่หน้าจอกันเปล่าวะเนี่ย
ได้ได้ครับ
ก็งั้นเราตั้งเป้าว่าเราลองทำสองข้อนี้ดูนะสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขอรวบรวมพลังกายเผื่อดูวันเสาร์อาจจะทำอะไรเพิ่มหรือไม่ก็ใช้วิธีแบบเดี๋ยวเราไปลอง breakout room กันพฤหัสหน้าก่อนดีกว่า เสาร์นี้ขออนุญาต พักก่อน ต้องไปไล่ตรวจข้อสอบวิชาอื่น อ่ะเดี๋ยวเราเอาโจทย์ข้อ87ไปไว้ ในสมุดโน้ตเราก่อนนะ ทีนี้ เราจะวาดรูปอธิบาย โจทย์ข้อนี้ยังไงวะ วาดรูปไม่เป็นด้วย จะวาดรูปหน้าคนแล้วมีมือไปตบนี่ก็วาดไม่เป็นนะครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอไปค้นก่อนว่าในหนังสือมันมีรูปไหม หารูปไม่เจอเดี๋ยวนะนึกก่อนนะว่าจะวาดรูปอย่างไร เดี๋ยวนะ สมมติว่า มีหน้าคนใช่ไหม มีหู มีมือ นะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็อีนี่ตกเข้าไปที่นี่นะ เราก็มองว่า ระบบคือ ไอ้ทิชชู่ 0.15 กิโลกรัมนี่แหละจะเป็นระบบเรานะครับ ผมเขียนไล่ความคิดผมลงไปเรื่อยๆนะ ระบบนะก็คือ ตัว มวล ของ เนื้อ คือทิชชู่มันแปลว่าเนื้อเยื่อนะแต่ว่าผมใช้คำว่าเนื้อนะเนื้อของ มือ และ หน้าที่ มี อุณหภูมิ สูงขึ้น นะครับ ก็คือ ระบบเรานี่นะก็คือมวล ของ system เราเนี่ยนะ มวลที่เราสนใจนะมวลควบคุมเรานะก็คือ 0.15 กิโลกรัมโอเคนะ delta T นะอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นนะครับ ก็คือ delta T นะ ก็คือ 2.4 องศาเซลเซียสนะ โอเคนะครับ จริงๆมันจะต้องเขียนว่าเป็น 2.4 แล้วก็เดลต้าองศาเซลเซียสนะแต่พอดีชาวโลกเขาไม่เขียนกันแต่ว่าอยากให้คุณเข้าใจว่ามันคือเดลต้านะอีตรงหน่วยข้างหลังตรงนี้มันเป็น delta T นะครับ แล้วก็เขียนอะไรลงไปอีก ค่าความร้อนจำเพาะนะครับ ของเนื้อ เนื้อมนุษย์เนี่ยนะ ก็คือ CP นะครับเท่ากับ 3.8 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับเคลวินตัวนี้จริงๆก็เป็นเดลต้าเคลวินอีกเหมือนกันนะ ยังไงต่ออีกมีอะไรที่เขาให้มาอีก พลังงานที่ เดี๋ยวนะพลังงานที่ เกิดจากการตบนี่คือพลังงานจลน์เนาะ ถูกไหม คำว่า impact อะคำว่า impact นี่มันคืออะไรวะมวลคูณความเร็วใช่ไหม แต่ว่า impact มันไม่ใช่ หน่วยมันออกมามันไม่เป็นพลังงานนะมันก็จะมาเข้าสมดุลพลังงานไม่ได้ก็เลยตีว่าอย่างนี้ก่อนนะ ตีว่า พลังงานนะครับที่ เกิด จากการตบนะ หน้าเนี่ยนะ แล้ว ทำให้ ทั้ง มือ และหน้าเนี่ยนะ มันร้อนขึ้นนะครับ ทำไมผมเขียนหนังสือตัวโตนี้วะเนี่ย แล้วทำให้ทั้งมือและหน้าร้อนขึ้นนะ ก็คือ พลังงานที่เกิดก็คือ พลังงานจลน์นะครับ โอเคนะเดี๋ยวต้องตั้งสมมติฐานอีกเพียบเลยนะ ก็คืออะไรอ่ะ พลังงานจลน์เขียนยังไงดี ตัวนี้จะเป็นอะไรอ่ะตัวนี้จะเป็น งานมั้งใช่ไหมน่าจะเป็นงานนะครับ เป็นงานที่ใส่เข้ามาพลังงานจลน์ก็คือ มองว่าเป็นงานที่ ใส่เข้า มาในระบบนะครับ ก็คือเป็นงานใช่ไหม ที่เกิดขึ้นนะครับ เท่ากับ1/2 mv กำลังสองเนาะ v ในที่นี้เป็นความเร็วนะครับ ผมเขียนให้ต่างดีกว่านะความเร็วผมมักจะเขียนแบบนี้เป็น velocity นะครับกำลังสองโอเคไหมตัวนี้คือสิ่งที่เขาถามนะครับ ซึ่งอันนี้คือ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ขอคิดก่อนนะ ที่ต้องทำคืออะไรบ้างนะสมมติฐานนะครับ อันนี้ต้อง เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้นี่ก่อน อะไรนะสมดุลพลังงานก่อนนะสมการที่ใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ย้อนกลับมาเขียนสมมติฐานได้ให้เราคุณจะได้เข้าใจนะสมการที่ใช้นะครับก็คือสมดุลพลังงาน นะครับ ของระบบปิดนะของมวลควบคุมนะ ระบบปิดใช่ไหมเพราะเราสนใจไอ้เนื้อที่อยู่ที่มือกับอยู่ที่หน้าเรานะครับที่ถูกตบเมื่อกี้นะครับ ก็คืออันนี้ความร้อนที่ถ่ายเทใช่ไหมครับงานที่ไหลออกไปนะลบงานที่ไหลออกไปเท่ากับเดลต้ายูใช่ไหม ไอ้คำว่าเดลต้ายูเนี่ยมันก็คือการที่เราคิด อะไรนะละเรื่องพลังงานจลน์พลังงานศักย์เนี่ยนะสมมติผมก็ใส่ไปก่อนสมมติฐานนะละ พลังงานจลน์นะครับหมายถึงความแตกต่างพลังงานจลน์ระหว่างตอนสุดท้ายกับตอนเริ่มต้นนะ กับพลังงานศักย์นะครับคือไม่คิดเรื่องความต่างระดับนะครับ มีอะไรที่ต้องคิดอีก เนี่ย มันมีอันนึงที่คุณต้องมองให้ออกคือตัวนี้ ตัวนี้ต้องตัดออกนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะคิดไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าความร้อนตัวนี้คืออะไรนะความร้อนตัวนี้คือ สมมุติคุณมองหน้ากับมือที่ตบกันอย่างนี้นะปุ๊บช็อตเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยเป็นระบบคุณใช่ไหม ก็แล้วคุณจะต้องสมมุติว่าไอ้ก้อนเนี้ยของคุณนะไอ้ก้อนมือกับผิวหน้าคุณเนี่ยนะ มันไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อนกับ อากาศรอบๆคุณนะหรือว่าส่วนอื่นๆของร่างกายนะครับงั้นสิ่งที่คุณจะต้องตั้งสมมติฐานต่อคือว่า อันนี้ ไม่มีการ แลกเปลี่ยน ความร้อน ระหว่าง ระบบ กับ สิ่งแวดล้อมโอเคไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ มันคืออย่างนี้ แยกกันให้ออกนะคือพอคุณตบปุ๊บใช่ไหม พลังงานจลน์น่ะ ที่เกิดขึ้นน่ะแปรสภาพเป็นความร้อนใช่ไหมแล้วทำให้ระบบคุณน่ะ มันร้อนขึ้นโอเคไหมครับแต่ไอ้ความร้อนที่ความร้อนของตัวระบบที่ร้อนขึ้นนั้นน่ะมันไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนอะไรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มองออกไหมมันคนละช็อตกันนะครับ ด้านนี้ยังถ้านึกไม่ออกย้อนกลับไปดูเรื่องที่ผมพูดเรื่องไอ้สมการสมดุลครอบจักรวาลนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นณขอบเขตของระบบใช่ไหม คำว่าระบบเราคือก้อนนี้นะ ก้อนนี้นะครับ โอ้ย ระบบเราคือก้อนนี้นะ โอเคไหมครับอันนี้คือ system เรานะ ระบบเราคือก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัว ที่เรากำลังดูตอนนี้ เนี่ยที่เรากำลังดูตรงนี้ด้านซ้ายมันเป็น in ลบ out in ลบ out นี่นิยามมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นณขอบเขตของระบบใช่ไหมครับคือดูว่าเฮ้ยมันมี Q แลกเปลี่ยนกันระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมไหมคำตอบคือไม่มีนะครับ ถามว่ามีงานไหมมีงานที่ใส่เข้าไปในระบบไหมไอ้งานที่ว่านี่มันคือพลังงานจลน์ที่เกิดจากการตบนั่นแหละนะที่เกิดจากการเคลื่อนมือไปตบหน้าอีกคนนึงอันนั้นอาจจะมองว่ามันมีงานเกิดขึ้นโอเคไหมแล้วเป็นงานเข้าด้วยนะ โอเคไหมครับ ก็ Q ไม่มีถ้าคิดว่า Q มีนี่เดี๋ยวจะคิดไม่ออกละนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวหนึ่งที่เราต้องเข้าใจว่าโอ้นี่คือสมมติฐานที่เราต้องคิดไว้เราคิดว่าพอตบปุ๊บพลังงานจลน์แปรสภาพเป็นพลังงานความร้อนที่ทำให้เนื้อก้อน 0.15 กิโลนี่มันร้อนขึ้นน่ะ ก็จบแค่นั้นไอ้ความร้อนที่ร้อนขึ้นนั้นน่ะไม่ได้ถ่ายเทออกไปสู่สิ่งแวดล้อมนะ เราก็ตัดตรงนี้ออกนะครับ ส่วน delta U ตรงนี้มันก็คือ delta U ของของแข็งใช่ไหมเราสมมุติว่าเนื้อเรามันเป็นของแข็งใช่ไหม Delta U นะครับของ ของแข็งนะครับ มันหาจาก delta U เท่ากับ C delta T โอเคไหมครับ แล้ว ถ้าสมมุติ C คงที่นะครับ เรา integrate สองข้างใช่ไหมจาก t 1ไป t 2เนี่ยเราก็จะได้ว่า u 2ลบ u 1นะเท่ากับ c t 2ลบ t 1โอเคไหมหรือว่าจะเขียนว่าเป็น c delta t ก็ได้ โอเคไหมครับ ซึ่งแปลว่าออก c คงที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น นี่ c ของเนื้อ มนุษย์ นะครับ คงที่นะจะได้ delta U เท่ากับ C delta T ไปเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามส่วน มวลตรงนี้นะครับ อันนี้คือมวลของมือM ของ hand ใช่ไหม 0. โอ้ย เยอะเยอะ มวลของมือนะครับ ที่ตบนะก็คือ M hand เนี่ยนะ คือ 0.9 กิโลกรัม นะครับ โอเคไหม มีอะไรอีกที่จะต้อง สมมุติ หมดแล้วมั้งนี่น่าจะเริ่มคำนวณได้แล้วล่ะนะครับ ก็ไปคำนวณกันเลยนะครับ